ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับจะมาอัปเดตข่าวข่าวนิดหน่อยนะ เกี่ยวกับไอตัวใหม่ตัวไทระนะครับ โอ้โห ผมบอกเลยนะครับว่ามันคือยุคสมัยของทีมถึกนะครับ <laughs> ผมไปดูในกลุ่มไอตัวกลุ่มเฟซมานะครับ แล้วก็มีคนลงไว้นะครับ โอ้โห คือแบบว่า แม่งอนาคต อนาคตของทีมถึกอะแม่งกำลังจะแบบ โอ้โห สว่างสดใสเลยนะ <laughs> ไอตัวไทระนะครับ ซึ่งผมมองว่าไอการที่แบบว่ามันโดน damage แล้วมัน heal ได้เนี่ย โอ้โห ผมบอกเลย ทีมถึกนี่ยิ้มอะนะครับ แต่ดูทรงมันน่าจะแพ้พวก ซี ซี ระดับหนึ่งนะครับ แต่แบบว่าผมบอกเลย คือณปัจจุบันเนี้ยไอ้พวกทีมถึกๆอึดๆเนี่ยนะครับ มันจะกวนส้นตีนระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าทีมถึกสมัยเนี้ยมันไม่ได้มาแบบถึกอย่างเดียวนะครับ ส่วนใหญ่มันจะต้องมาคู่กับกึ่งกึ่ง control ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ายืนรับส้นตีนอย่างเดียวเนี่ยนะครับ แตกหมดทุกทีมนะพวกทีมถึกๆอ่ะมันก็จะมีพวกเอ็นมะมีนู่นนั่นนี่มาแจมแบบให้มันกลายเป็นแบบน่ารำคาญน่ารำคาญเออนะครับ ซึ่งทีเนี้ยไอ้เหี้ยไทระมาเนี่ย โอ้โห ผมไปดูมาเนี่ย ไอ้เหี้ยทาคิแบบ ทาคิปาดอะแม่งหิว ที่แบบผมแบบคนรู้สึกว่าแม่งน่ารำคาญแน่เลยก็คือมันฮิวแม่งแบบฮิวในทาคิปาดนี่แหละ คือแบบ โอ้โห what the fuck ผมแบบว่าผมเห็นมาแล้ว แล้วผมก็รู้สึกว่า โอ้โห ทีม burst damage นี่ น่าจะต้อง drop ลงไปอีกนะครับ หลังจากที่ไอตัวไทระมานะครับ คือโอโดมาเนี่ย มันก็น่ารำคาญระดับหนึ่งนะ ไอพวกทีมถึกนะครับ เพราะว่ามันเล่นกันนานนะครับ มันมันไม่น่ารำคาญตรงไหนหรอก มันน่ารำคาญตรงที่ว่ามันเล่นกันนานนะครับ ซึ่ง ใครที่ชอบทีมถึกอยู่แล้วเนี่ย ผมบอกเลยว่าไทระมาเนี่ย โอ้โห ยิ้มหวานนะครับ ยิ้มหวานกันแน่นอนนะสำหรับไอ้พวกทีมถึกๆอึดๆนะครับ ก็รอดูกันนะ เกมแม่งเผลอๆเกมหนึ่งสิบยี่สิบนาทีมึงเล่น อาร์ โอ วี จบเกมสองเกมอ่ะกูว่า <laughs> นะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับไอ้พวกทีมถึกนะเออแต่ก็ต้องรอดูว่ามาเล่นในเซิร์ฟจริงเนี่ยนะครับ มาเล่นใน พี วี พี จริง ๆ แล้วเนี่ย ประสิทธิภาพมันจะขนาดไหนนะครับ ผมก็ไปดู skill มาไป ดูพวกเซิร์ฟจีน ดูพวกนู่นนั่นนี่มาได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปดูของคนในกลุ่มมานะครับ ก็รวมๆแล้วนะครับ ไอตัวไทระเนี่ย อย่างที่ผมบอกมาแบบมาเสริมทีมถึกแน่นอนนะครับ แล้วก็น่าจะเพิ่มความน่ารำคาญแล้วก็น่าเบื่อนะครับ มันอาจจะไม่ใช่ตัวที่แบบเก่งเวอร์โกงเวอร์อะไรเหมือนพวกเอ็นมะพวกอุนไกที่แบบว่าเอ็นมะ เอส พี นะ พวกอุนไกอะไรพวกเนี้ยที่แบบค่อนข้างครบเครื่องนะครับ แต่ผมเชื่อได้เลยว่ามันอะเอามาเสริมในพวกทีมถึกเนี่ยได้น่ารำคาญมากขึ้นแน่นอนนะครับ <laughs> นะคือน่ารำคาญน่ารำคาญมากขึ้นอ่ะเออแต่ทีนี้ว่าจะจะดูว่ามันจะแบบว่าทำให้เทรนใน พี วี พี เนี่ยแม่งนานขึ้นแค่ไหนนะครับ ยกตัวอย่างอย่างโอโดมาเนี่ย โอ้โห ผมไปนั่งกดดูบางเกมเล่นกันแม่ง โอ้โห เกือบ ยี่สิบ นาทีอ่ะ เออ แต่ว่าเกมที่นานที่สุดน่าจะเป็นในพวกทีมปลาทองนะ <laughs> ไอไอไอทีมลุงปลาทองอ่ะ แม่งนานใช่ไหมผมผมจะบอกให้นะ ไอ้แค่ทีม พี วี พี อ่ะ ผมบอกเลยนะ คือคุณจะเล่นทีมถึกเล่นทีมอะไรเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าเออแม่งโอเคนะ แต่ว่าคนที่เล่นทีมลุงปลาทองเนี่ย ผมแม่งนับถือเลยนะ ว่าแบบโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งขยันกดกันจัดนะครับ คือไอ้ทีมลุงปลาทองอ่ะ มันจะต้องกดนะครับ มันจะปล่อย auto ไม่ได้ใช่ปะเออ แล้วทีเนี้ยผมเคยเจออะผมเคยเจอคนเล่นทีมลุงปลาทองอ่ะ ที่แบบว่าผมปาดตัว damage มันตายใช่ปะแล้วผมเหลือมังกรอ่ะ แล้วทีเนี้ยมัน มันจะต้องใช้ไอ้ตัวพินอ่ะ เป็นตัว damage อ่ะ เออ ทีเนี้ย ไอ้เหี้ยผมก็ปล่อย auto ดูเว้ยก็รอดูว่าแม่งจะเล่นหนึ่งสิบสี่นาทีสิบห้านาทีอ่ะแม่งกดอ่ะ เออ แบบไอ้เหี้ยทีมลุงปลาทองนี่คือแบบว่านานแล้วก็ขยัน คือทีมลุงปลาทองเนี่ย ผมฮาตรงนึงนะมันฮาตรงที่แบบว่า คนที่โดน คนที่โดนทีมลุงปลาทองอ่ะแม่งก็จะรู้สึกน่ารำคาญนะเว้ยว่าแบบโอ้โหไอ้เหี้ยเข้า loop ถ้าเกิดคุณเข้า loop ลุงปลาทองลดเกรดแล้วเนี่ย การที่คุณจะได้สวนกลับไปเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ทีเนี้ยมันก็จะเป็นการกวนส้นตีนกับในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ในอีกรูปแบบหนึ่งคืออะไร คือแบบโอเค มึงเล่นทีมลุงปลาทองใช่ปะมึงขยันกดใช่ปะมึงก็กดไป กดแบบกดมือนะครับ เพราะว่าทีมลุงปลาทองอ่ะมันต้องล็อกหัวแบบกดไปกดมาใช่ปะล่ะ <laughs> แล้วที่ผมขำคืออะไร คือผมขำบางตาไอ้พวกทีมลุงปลาทองที่มันหลุด combo อะนะครับ ก็คือแบบพอมันหลุด combo ปุ๊บมันก็โดนผมสวนตายอะไรอย่างเงี้ย ผมก็แบบเออเหี้ยทีมลุงปลาทองนี่แม่งดาบสองคมเลยเว้ยคือแบบ มึงกวนตีนกวนตีนอีกฝั่งหนึ่งให้ไม่ได้เล่นก็จริงนะ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็สามารถกด auto แล้วก็รอมึงหลุด combo ได้อะเข้าใจไหม <laughs> นะครับ ซึ่งผมว่าเดี๋ยวไอ้ Taira เนี่ย ไอ้ Taira เนี่ยน่าจะมาทำให้เกมนานขึ้นระดับหนึ่งนะ ผมว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากหรืออะไรมาก แต่ผมว่าน่าจะมากวนส้นตีนแน่นอนนะครับ น่าจะออกมาเป็นแบบพวกตัวกวนตีนกวนตีนอะนะครับ ก็เราดูกันนะว่าเดี๋ยว Taira เข้าน่าจะเดือนหน้ามั้งเดือนสองเดือนนะครับ เข้ามาแล้วเทรน พี วี พี เป็นยังไงนะครับ แต่ให้ผมเดาเนี่ยเทรน พี วี พี น่าจะถึกขึ้นนะครับ แล้วก็พวกทีม burst damage เนี่ยน่าจะอยู่ยากขึ้นนะครับ ก็คือใครที่แบบว่าเล่นพวกทีม speed burst อะไรพวกเนี้ยนะครับ มันก็ต้องอัดอัดมิตรมา damage แม่งให้แน่นกว่าเดิมอ่ะเออนะน่าจะต้องแน่นกว่าเดิมนะครับ หรือถ้าไม่งั้นนะอาจจะกลายเป็นเทรนที่แบบว่าไปเล่นไอตัวเฮีย Taira กับพวกโอโดกันหมดละมั้ง <laughs> แต่จริงทุกวันนี้ทั้งเซิร์ฟเกือบทั้งเซิร์ฟแม่งผมก็เห็นเล่นโอโดกันหมดแล้วนะเออเพราะว่าโอโดมันดีอะนะครับ คือโอโดอ่ะมันไม่ใช่ตัวกวนตีนเว้ยโอโดมันเป็นตัวที่แบบตัวที่ดีอะนะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นตัวกวนตีนกวนตีนสำหรับผมนะ ที่ผมรู้สึกว่าแบบ มันเข้ามาแล้วแบบว่ามันกวนตีนอ่ะ ก็จะมีไอหมาไอหมาทาคินะครับ ไอหมาทาคิเนี่ยก็กวนส้นตีนก็คือแบบว่า มันกวนตีนตรงที่แบบว่า มึงต้องเล่นแบบ มึงต้องเล่นแบบว่า ต้องห้ามทำ damage ให้แม่งสวนอ่ะเออเพราะว่าไอหมาเนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่ได้จัดทีมเพื่อที่จะมาเล่นกับทีมหมาโดยตรงอ่ะ มันจะกวนตีนตรงที่แบบไอ้เหี้ย skill สวนแม่งกวนส้นตีนจัดนะครับ คือโดนโล่ปุ๊บสวนโดนโล่ปุ๊บสวนแล้วแม่ง combo กับไอโยริอ่ะนะครับอ๋อ กวนตีนนะครับ อันนั้นอ่ะ ถ้าอย่างนั้นนะผมเรียกว่ากวนส้นตีนนะครับ แต่อย่างของโอโดที่แบบปาดแรงๆหรือว่ามีโล่มีเลือดเงี้ยมันไม่ค่อยกวนตีนเท่าไหร่ มันก็เป็นแค่ตัวแบบตัวธรรมดาธรรมดานะครับ Taira เนี่ย ผมว่าน่าจะเข้ามากวนส้นตีนทีม burst damage ได้ระดับหนึ่งเลยนะเออ ก็เราดูนะครับว่าเดี๋ยวเข้าเซิร์ฟมาจะเป็นยังไงนะครับ แต่ผมว่าน่าจะทีมน่าจะถึกกันมากขึ้น แล้วก็น่าจะเล่นกันนานมากขึ้นมั้งเออนะครับสำหรับ Taira นะครับ โอเค แล้วก็ทีนี้ก็จะมีในส่วนของคำถามนะ ที่มีสอบถามเข้ามาเหมือนกันนะครับ ว่าไอตัวยูกิโกเซนเนี่ยนะครับ ตัว skill สองเนี่ยมันต้องอัพเต็มไหมนะครับ ก็ยูกิโกเซนเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่าในอนาคตอ่ะน่าจะมี combo อัพ skill สองไม่เต็มนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า skill สองนะอย่างที่ผมบอกเสาอะความสามารถของเสาอะแม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลย ก็คือมีแค่ทำให้ยูกิโกเซนเป็นอมตะกับทำ damage ได้นิดหน่อยนะครับ ซึ่งถ้าเป็น combo ในการเล่นพวกกิจพวกอะไรเงี้ยนะครับ ผมมองว่าเดี๋ยวมันอาจจะต้องมี combo ที่ไม่ต้องอัพ skill สองเต็ม แล้วก็มาเล่นคู่กับไอตัวของเซนนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า ถ้ามันจะมี combo คือเซนคู่กับกระดูกขาวนะครับไอเสาเซนอะนะครับเสาเซนคู่กระดูกขาวมันจะ damage จะแบบแรงโคตรพ่อโคตรแม่แรงนะครับ ทีนี้นะครับ การทำอย่างนั้นได้เนี่ยคือมันจะต้องอัพ skill สองของยูกิโกเซนไม่เต็มนะครับแล้วถามว่าเวลาเราเล่นกิจกรรมเล่นทำเก็บ rank เก็บแต้มพวกนี้เนี่ยนะครับ คือผมจะบอกเลยว่าในกิจกรรมส่วนใหญ่เนี่ยนะครับตัวละครเนี่ยแม่งไม่ตายหรอกเอาจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในพวกกิจกรรมหรือในอะไรเงี้ยนะครับไอตัวเสาโกเซนตรงนี้เนี่ยผมพูดเลยว่าแม่งถ้าไม่มีประโยชน์ที่อะไรเลยนะครับแม่งแบบกินเวลาแอนิเมชันแล้วก็กินสล็อตไอตรงที่แบบว่าเวลาถึง turn เสาแล้วเสาแม่งต้องไปตีหนึ่งตัวนะครับเออซึ่ง ถ้าเป็นแบบนั้นอะคือเป็นอย่างที่ผมบอกคือว่าพวกกิจกรรมอะไรพวกเนี้ยนะครับส่วนใหญ่ตัวละครเราไม่ตายอยู่แล้วถ้าเรา full team นะครับ แต่ทีเนี้ย การที่ จะไม่อัพ skill สองเนี่ยเราได้ในส่วนของเสาของตัวเซนเนี่ยโอ้โห ผมว่าอาจจะมีนะในอนาคต ในในอนาคตเนี่ยน่าจะต้องมี step นี้นะครับเพราะตอนนี้ยูกิโกเซน damage มันแรงมากนะครับซึ่ง การที่มันปักเสาก่อนเริ่มเกมเนี่ยมันทำให้มัน combo คู่กับเซนไม่ได้นะครับพอ combo คู่กับเซนไม่ได้เนี่ย มันก็จะใช้ step ไอตัวกระดูกขาวอะ ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับซึ่งตอนเนี้ยเซนอะมันอาจจะไปกับไอพวก คากุยะ เอส พี หรืออะไรนู่นนี่ได้นะครับแต่ผมว่าเดี๋ยวอนาคตมีน่าจะมีนะครับ step อัพ skill สองไม่เต็มนะครับซึ่ง step พวกอัพ skill ไม่เต็มเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายนะครับในการที่เล่นแล้วก็แบบต้องอัพไม่เต็มนะอย่างพวกแม่งูอย่างเงี้ยเออแม่งูอัพ skill สองไม่เต็มนะครับหรือว่าอย่างเซนอะ เซนที่แบบอัพ skill หนึ่งไม่เต็มนู่นนั่นเนี่ยนะครับมันก็จะมีพวก step แบบนี้อยู่ step ที่แบบว่าอัพเต็มอัพไม่เต็มอะไรเงี้ยนะครับซึ่งผมเชื่อว่าอนาคตอาจจะมีนะครับอาจจะมี step นี้ก็คือเซนอัพสองไม่เต็มแล้วก็เอาไอตัวของเซนเนี่ยปักเสาแล้วก็เล่นใน step combo เอาดาบทองด้วยนะครับเอาไฟเอานู่นเอานี่คู่กับตัวกระดูกขาวด้วยนะครับน่าจะมีนะเออ อาจจะแต่ไม่รู้ว่ามันอาจจะมาตอนไหนกิจไหนนะครับ เพราะว่า อย่างที่ผมบอกก็คือ พี วี พี เอ้ย พี วี อี อ่ะนะครับพวกกิจกรรมพวกเนี้ยนะครับถ้าเรา full team แล้วเนี่ย ทีมเรามันไม่ตายหรอกนะครับแล้วก็มันก็ค่อนข้างที่จะไม่มีประโยชน์ด้วยใน พี วี อี นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกมันไม่ตายอยู่แล้วนะครับแล้วก็ เสาเนี่ยนอกจากทำให้แม่งเป็นอมตะก็ไม่มี ไม่มีอะไรที่ทำให้แม่งดีแล้วอะใน พี วี อี นะเออนะครับแต่ท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยไปเล่นคู่กับตัวของยูกิ เอส พี นะครับแต่ว่าก็จริงอะเอ้ยไม่ใช่ไปเล่นคู่ของตัวคากุยะ เอส พี นะครับแต่เอาจริงอะนะครับเวลาเป็นกิจกรรมเป็นอะไรเงี้ยเวลาที่มันต้องมี combo นะครับเวลาที่มันต้องเอา top ร้อยเนี่ยนะครับมันจะต้องเล่นแบบเล่นหลากหลายนะครับคือโอเคอะมันอาจจะไป combo คู่กับตัวพวก ไอ้คากุยะ เอส พี นะครับ ได้นะครับ แต่เชื่อผมเถอะ ผมว่าให้ผมเดานะ อนาคตน่าจะมีนะครับ step up สองไม่เต็มนะครับ เพราะว่าต้องเล่นคู่กับเสาเซนแล้วก็เล่นเป็นตัวกระดูกขาวนะครับ เออ ก็ต้องรอดูนะ อนาคตจะมีหรือเปล่านะครับ แต่ถามผมว่าถ้ามียูกิโกเซนอีกสักหนึ่งตัวที่ skill สองไม่เต็มเนี่ย ก็ดีนะครับ ถ้าใครมีเนี่ยก็ดีนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้ skill สองเนี่ยมันเคลียร์ไม่ได้นะครับ มันไม่สามารถที่จะเคลียร์แบบโดยฝั่งเราเองได้นะครับ คือการที่จะเคลียร์ skill สองเนี่ยมันต้องเอาแม่งูนะครับมาปักนะครับ ซึ่งทีเนี้ยการเอาแม่งูปักเนี่ยมันก็คือเราจะใช้ความสามารถของแม่งูที่จ้องเลือดไว้นะครับ แต่เราก็จะไม่สามารถปักเสาเซนได้อีกนะครับ เออ ถ้าสมมุติเราจะเล่น combo ของเซนอะถ้าเราเอาแม่งูมาเคลียร์ เอาแม่งูอะมาเคลียร์เสาไอ้นี่ เคลียร์เสายูกิโกเซน แม่งก็จะปักเสาเซนไม่ได้นะครับ มันก็ต้องรอแม่งูฆ่าไอ้ตัวเป้าหมายเสร็จเสาเซนถึงจะปักได้นะครับ เออ แต่ถ้าเกิดเราจะให้เสาเซนปักก่อนแล้วเอาแม่งูเนี่ยจ้องทีหลังก็ไม่ได้อีก เพราะว่าแม่งจะติดยูกิโกเซนนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยใครมียูกิโกเซนสองตัวสามตัวนะครับ ก็การที่คุณจะทำไอ้ skill สองแบบอัพไม่เต็มไว้ก็ไม่เสียหายนะครับ ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ใช้ step ไอตัว combo เสาเซนได้นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะมีกิจกรรม หรือว่าจะต้องมี step นี้ให้ใช้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะ เพราะว่ามันก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าแม่งจะใช้เชี่ยอะไรบ้างนะครับ เอาง่ายๆเลย อย่างกิจกรรมที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้ step น้องชายผีดิบสวนเนี่ยนะครับ คุณคิดว่าแม่งไอ้เหี้ยมันจะมีหรือเปล่าฮะไอ้ step น้องชายผีดิบแล้วเล่นสวนเนี่ยนะครับ เออ แบบไม่น่ามีใครคิดว่าแบบเออแม่งจะมีนะครับ หรือว่าไอ้ตัวมิตามะนกเหลืองนะครับ นกเหลือง speed อะนะครับ ที่เอาไว้เล่นสามชั่วโมงอะนะครับ คุณคิดว่าแบบไอ้เหี้ยไอ้นกเหลืองโง่ๆเนี่ยแม่งจะจะได้เอาไปใช้ในกิจกรรมไหมล่ะ เออแม่งก็ไม่มีใครรู้นะครับ แต่สุดท้ายแม่งพอกิจกรรมมานะครับ ซึ่งเวลามีกิจกรรมมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะบอกเลยว่ากิจกรรมนะครับ ตัวละครอะไรพวกเนี้ย ถ้าคุณนะครับอยากจะเล่นเอา top ร้อยนะครับ ผมเนี่ยนะครับ ผมเนี่ยก็เป็นผู้เล่นที่แบบเล่น top ร้อยกิจกรรมนะครับ มาตลอดนะครับ top หนึ่งกิจกรรมของเซิร์ฟอะผมก็เคยมาแล้วนะครับไอเป็น top หนึ่งของกิจกรรมเซิร์ฟเลยนะเออผมก็เคย top หนึ่งมาแล้วนะครับ หรือพวกอะไรต่างๆ นานาพวกเนี้ยนะครับ ผมบอกเลยว่าในการเล่นกิจกรรมนะครับ มันมี meta ประจำกิจอยู่นะครับ ทุกกิจอ่ะมันจะมีมิตามะที่เป็น meta ประจำกิจนะครับ แล้วก็มีตัวละครที่เป็น meta ประจำกิจนะครับ คืออะไรนะครับ คือถ้าคุณจะเล่นแค่ผ่าน คุณเล่นที่อะไรก็ได้นะครับ อันเนี้ยถ้าคุณจะเล่นแค่ผ่านนะ เล่นที่อะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณจะเล่นเอา top ร้อยมันจะมี meta ประจำกิจอยู่นะครับ ประจำกิจคือยังไงนะครับ ก็คือเอาง่ายๆก็คือว่าหนึ่งถึงร้อยอะ top หนึ่งถึงร้อยแม่งเล่นเหมือนกันเกือบหมดนะครับ เล่นเหมือนกันแบบเกือบหมดอะนะครับ คือหนึ่งถึงร้อยเนี่ยแม่งแทบจะ copy วางนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าในตัวของพวกกิจกรรมหรือว่าอะไรพวกเนี้ยนะครับ ตัวละครมิตามะ step การเล่นค่า status เนี่ยส่วนใหญ่แทบจะเหมือนกันทั้งเซิร์ฟนะครับ มันคือแบบว่ามันแทบจะ copy วางกันทั้งเซิร์ฟอยู่แล้วนะครับสำหรับไอ้พวกกิจกรรมพวกอะไรพวกเนี้ยนะครับ ไม่เชื่อคุณลองไปสังเกตดูเลยนะครับ ว่าแบบเออถ้าเกิดคุณเล่นปุ๊บ คุณดูอ่ะ คุณไปดูไอ้ตาราง top ร้อยอ่ะ คุณดูตาราง top ร้อยนะเว้ยแม่งเหมือนกันทั้งเซิร์ฟนะครับ <laughs> ก๊อปปี้วางกันทั้งเซิร์ฟอ่ะเออเอาง่ายๆนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ อ่ะนะครับเนี่ยผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ เนี่ยเวลาถ้ามันมีกิจกรรมหรือมีอะไรนะ ทีมนะครับ การเล่น step buff นู่นนั่นนี่นะครับ มันแทบจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยคุณดูเลยนะครับ คือมันจะเหมือนกันทั้งเซิร์ฟนะครับ วิธีการเล่น step buff มิตามะเนี่ย มันจะเหมือนกันทั้งเซิร์ฟนะครับ ซึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเนี้ยทุกกิจนะครับ โอเค มันอาจจะมีบางกิจที่ตัวละครเนี่ยมันอาจจะใช้ได้สองทีมนะครับ หรือว่าอาจจะเปลี่ยนรูปหน้า เปลี่ยนรูปแบบค่าตาไปบ้างแบบอาจจะสลับไปนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเชื่อผมเหอะหนึ่งถึงร้อยเนี่ยไม่ต่างกันนะครับหนึ่งถึงร้อยเนี่ยไม่ต่างกันเนี่ยดูดูแค่เนี้ยนะครับ ดูแค่ประมาณเนี้ยคุณก็จะรู้ได้ว่าไอ้เฮียแม่งทุกคนทุกทีมแม่งใช้ buff ใช้ตัวละครเนี่ยแม่งมือเหมือนกันหมดนะครับ status ก็คล้ายๆกัน step การเล่นไม่ต้องพูดถึง step การเล่นกับวิธีการเล่นเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับเออก็คือก๊อปปี้วางกันทั้งเซิร์ฟแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีกิจกรรมมีอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ ผมจะบอกว่าคือ step หรือว่าพวกมิตมะอะไรพวกเนี้ยมันจะค่อนข้าง fix แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบบังคับอะเออว่าอันนี้แม่งดี อันนี้แม่งต้องใช้ต้องมีนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะ top ร้อย top กิจกรรมอะไรพวกเนี้ยนะครับ ซึ่งมันก็จะมาเกี่ยวกับไอตัวยูกิโกเซนนี่แหละนะครับว่าถ้าสมมุติมันมีกิจกรรมนะครับที่ต้องใช้ไอ skill สองไม่เต็มกับตัวของเสาเซนเนี่ยแบบผสานรวมกันเพื่อที่จะใช้ในส่วนของไอตัวมิตามะกระดูกขาวเนี่ยนะครับ ใครที่มีสองตัวเนี่ยแล้วก็ทำไว้นะครับ หรือว่าใครที่มีตัวเดียวนะครับ แล้วรู้สึกว่าแบบก็ไม่ได้เอามันไปเล่น พี วี พี หรือเอามันไปทำอะไรนะครับ การที่อัพ skill สองไม่เต็มเนี่ย ผมก็ถือว่าคุณก็อาจจะแบบยั้งใจไว้ก่อนก็ได้นะครับ ก็ได้นะ เพราะว่าเอาจริงไอ้ skill สองเต็มเนี่ย มันก็ อืม มันก็แทบไม่ถ้าใน พี วี พี วี พี เอ ใน พี วี อี อะแม่งก็ความรู้สึกผมก็เฉยๆนะ รู้สึกแม่งไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย <laughs> <coughs> นะครับ โอเคเนาะก็ประมาณนี้นะ พวกกิจกรรมพวกอะไรเงี้ยนะ อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันจะมีมิตามะ meta อยู่นะครับ คือบางทีคุณอาจจะไม่ต้องไปแบบไปคิดวิเคราะห์อะไรให้แม่งแบบเยอะหรือวุ่นวายอะไรแบบเฮ้ยไอ้เชี่ยนี่แม่งต้องเยอะกว่าแม่งจะเพิ่มมากี่เปอร์เซ็นต์สี่เปอร์เซ็นต์ตัวละครเยอะกว่าแม่งได้เปอร์เซ็นต์ว่ะอันนี้แม่งผ่าน turn ไปเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างงู้นเปอร์เซ็นต์อย่างงี้ อันนี้แม่งโอ้โหตีสี่สิบไอตียี่สิบสี่สิบหกสิบนู่นนี่ blah blah คือ บางทีคุณไม่ต้องไปคิดแบบคิดลึกคิดเปอร์เซ็นต์เชี่ยอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับ บางทีเนี่ยคุณเล่นกิจกรรมนะมึงกดเข้าไปดูไอ้เหี้ย rank หนึ่งถึงร้อยเนี่ย มึงก็เห็นเองนะครับว่าไอสัตว์แม่งมันใช้มิตามะอะไรกันทั้งเซิร์ฟอะเออ นะครับคือคุณอะอาจจะมีความเห็นว่าแบบเฮ้ยเหี้ยอันนี้แม่งแรงกว่านะ แต่ถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดอะไร แต่ถ้าเกิดไอ้เหี้ยหนึ่งถึงร้อยเนี่ยมันไม่มีใครใช้เนี่ย ก็แสดงว่าในกิจกรรมนั้น มิตามะนี้มันไม่เหมาะสมกับกิจกรรมนั้นนะครับโอเคมึงแม่งแรงก็จริงอะแรงแล้วไงอะแรงแต่ว่าไอ้เหี้ย top หนึ่งถึงร้อยแม่งไม่ได้ใช้อะเข้าใจปะเออนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพวกเวลาการเล่นการอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะกองมิตามะกอง meta ที่มันแม่งดีที่สุดเอาไว้แล้วนะครับ เพราะเพราะว่าพอมันดีที่สุดคนก็เลยเอาไปเล่น พอเอาไปเล่นมันก็เลยทำคะแนนได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออ ก็พวกมิตามะพวกอะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองเก็บสะสมว่าก็เก็บไว้นะเออคุณเห็นมิตามะอันไหนสวยที่มันดูทรงว่ามันสวยว่ามันดีก็เก็บไว้ไม่จำเป็นต้องแบบไปล็อกว่าแบบเฮ้ยเหี้ยมิตามะนี่แม่งแรงกว่าดีกว่านู่นนั่นนี่อะไรนะครับ ก็เก็บเก็บไว้นะ ถ้ามันสวยมันก็เก็บนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับ การที่คุณจะต้องเล่นแบบอยากจะแข่ง top ร้อยอยากจะแข่งเอานู่นเอาเนี่ยนะครับ มันก็ต้องมีมิตามะที่ดีในหลาย ๆ เซตนะครับ หลาย ๆ เซตนะเออนะครับยูกิโกเซนนะครับก็ถ้าใครรู้สึกว่ายังอัพยังไม่ได้อัพเต็มหรือว่าอะไรนะ หรือว่ายังกำลังสงสัยว่าเฮ้ย skill สองแม่งต้องเต็มหรือเปล่านะครับ ก็เอาความจริงสำหรับผมนะ ผมก็รู้สึกว่าไอ้เหี้ย skill สองเนี่ยแม่งไม่ต้องอัพยังได้เลยนะครับ ยังได้เลยนะครับ เพราะว่าคือ ไม่รู้ดิ ความรู้สึกผมว่าผมเสามันก็ไม่ได้แบบสำคัญอะไรขนาดนั้นนะครับ เออไอ้ skill จริงๆอะ skill สามแม่งสำคัญมันตัวแรงเลยนะครับไอ้เหี้ย skill สองเนี่ยแม่งแค่เสานะครับเออนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ถ้ามี หนึ่ง ตัวอัพเต็มกับ หนึ่ง ตัวอัพสองไม่เต็มก็จะดีนะครับ จะดีมากนะครับเพื่ออนาคตนะครับ เพราะว่าไอ้เหี้ยมันชอบมีแม่งชอบมันจะชอบมีไอ้พวก step ที่แบบอัพ skill ไม่เต็มเว้ยเออแล้วแบบบางทีแม่งอัพลั่นไปแล้วอะเออแบบอย่างไอเซนอย่างเงี้ยไอ step skill หนึ่งไม่เต็มนะครับหรือไอ step skill สองไม่เต็มนี่แหละ บางคนอัพเซนแบบเต็มเต็ม max ไปแล้วอะนะครับ แต่ทีเนี้ยพอไปดู step ของกิจกรรมที่แม่งเล่นอะไอ้เหี้ย skill หนึ่งแม่งต้องอัพไม่เต็ม ไอสัตว์เอ้ยทีนี้ก็วุ่นวายเลยไม่มีอะไรเงี้ยเออนะครับ ก็ลองกันดูนะเออสำหรับการอัพ skill นะครับ ว่าคุณอยากจะจัดแค่ไหนนะ แต่ทางที่ดีนะครับ มี สอง ตัวเนี่ย สองสาม ตัวเนี่ย เคลียร์กว่านะครับ ก็คือมีทั้งอัพเต็มด้วย มีทั้งอัพไม่เต็มด้วยเนี่ย อย่างเงี้ยจะเคลียร์นะครับ อย่างยูกิโกเซนเงี้ยคุณอาจจะมี หนึ่ง ตัวอัพเต็มทุกอย่างนะครับ แล้วก็อีก หนึ่ง ตัวเนี่ยอาจจะอัพ skill สองไม่เต็ม อันนี้ก็ยิ่งดีเลยนะครับ เผื่อในอนาคตว่าเฮ้ยได้ใช้ใน step ของการเล่นคู่ combo ไอเซนอะนะครับ อืมนี่ก็จัดไปนะสำหรับใครที่เปิดได้หลาย ๆ ตัวหรือว่าอะไรนะครับ โอเคก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะ ก็มาพูดคุยสักเล็กน้อยถึงปานกลางแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเจอคลิปหน้าเลยนะผมบ๊ายบายไปละ